ล่าสุด โครงการนี้เป็นที่นิยมมากอาจขยายแจกเงินต่อดูเลยใช่โครงการที่คุณรอคอยไหม ล่าสุดนะครับตอนนี้ครับมีการพูดถึงนะครับโครงการหนึ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ว่ามีแนวโน้มจะต่อในเฟสต่อไปหรือรอบต่อไปพูดง่ายๆคือแจกเงินเพิ่มขยายการแจกเงินนะครับซึ่งหลายท่านก็ทราบกันดีครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่มีมาก่อนนะครับไม่ใช่เป็นโครงการใหม่อะไรแต่เป็นโครงการที่มีมาก่อนนะครับจะเป็นโครงการอะไรนั้นนะฮะใช่โครงการที่คุณอยากจะรู้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูกันครับโครงการที่จะมานะครับผมแบบชัวร์ๆนะฮะก็คือมีแนวโน้มจะมาแบบอาจจะขยายแจกเงินต่อนะครับผมก็คือโครงการคนละครึ่งนะฮะในเฟสที่สี่นะครับตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งเรียกว่าที่เราอยู่กันเรียกว่าคนละครึ่งในเฟสที่สามนะครับผมเฟสที่สามเนี่ยได้จากเดิมตอนแรกนะครับเฟสสามนะครับคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยจากเดิมตอนแรกได้ สามพัน บาทบวก สามพัน บาทบวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็น สี่พัน เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับแต่คนละครึ่งเฟสสี่นะครับที่จะมีโอกาสมาก็คือจะได้ หกพัน บาทหรือว่า สามพัน บาทนะครับอันนี้คือการันมียังผมยังไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสถ้ามีโครงการไหนที่จะมาก่อนนะครับโครงการคนละครึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่จะมานะครับซึ่งถ้าเกิดโครงการคนละครึ่งมาก็ยังไม่พอนะครับยังจะมีแนวโน้มเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยออกเป็นซีรีส์กับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแล้วและเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรประชาชนหรือผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเป็นกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนละครึ่งเฟสสี่มีโครงการเหล่านี้ก็จะมีตามไปด้วยซึ่งก็จะผลพลอยได้ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มบัตรประชาชนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงินไปด้วยแล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับคนที่ใช้เงินแล้วได้ voucher ก็จะมีโอกาสได้เงินตรงส่วนนี้พ่วงไปด้วยนั่นเองครับดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีโครงการเหล่านี้ที่ผมพูดมาหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเพียงการวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดว่ามีจริงไม่จริงอย่างไรนะครับเราจะต้องติดตามมติครม.ซึ่งการประชุมครม.ของคณะรัฐมนตรีก็จะมีทุกๆเดือนนะครับผมโดยทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีทุกวันอังคารนะครับแต่บางสัปดาห์เขาก็จะเลื่อนเป็นวันไหนแต่ละวันต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมติดตามให้ครับถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆครับพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ให้ครับผมจะติดตามเรื่องราวนี้ให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับผลประโยชน์ของทุกท่านผลประโยชน์ของทุกคนนะครับได้เงินเท่าไหร่ได้เงินวันไหนอย่างไรต้องรีบเอาให้ท่านได้รู้อย่างไวที่สุดครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ